ไซส์เล็กมาแล้วเหรอคะน้องฮาน
ครับผม
ค่ะ วันนี้มีไซส์เล็กด้วย
อันนี้ มี อันนี้จะเป็นหนึ่งเดือนครับ
ค่ะ
สีแดงท้องขาว
โอ้ย วันนี้เจอเล็กด้วยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ถ้าอย่างเงี้ยไซส์อย่างงี้จะเลี้ยงเชื่อง
ค่ะ
ลืมตาหรือยังครับเนี่ย
ก็หนึ่งเดือนเหมือนกันครับ แต่เป็นพันธุ์ภูเขาตัวเขาจะใหญ่หน่อย
ค่ะ
อุ้มได้เลยครับ
ขึ้นมือไหมลูก ขึ้นมือไหมลูก
เอามือลูบๆเขาจะนิ่ง
อ๋อขึ้นมือไหมลูก
เขากระรอกพวกนี้จะชอบให้อุ้ม
ค่ะ
อยู่
ตัวดำทั้งหมดเลยนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แดงดำนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นดำล้วน
ดำล้วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตราคากระรอกที่ร้านน้องฮานกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้จะเป็นเทาภูเขา
เทาภูเขา
อันนี้หนึ่งเดือน
อ่าไซส์เล็กมาแล้วเหรอคะน้องฮาน
อุ้มได้นะครับ ครับผม
ค่ะ วันนี้มีไซส์เล็กด้วย
อันนี้ มี อันนี้จะเป็นหนึ่งเดือนครับ
ค่ะ หนึ่งเดือนนะคะค่ะ
ครับผม อันนี้คือฝึกมาแล้ว เชื่อง
ค่ะ เชื่องนะคะเนี่ย
ราคาก็อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ครับ
ค่ะ
เอาไปก็เล่นได้เลย
อ่ะ
ไม่กัด
เล่นได้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
กินผลไม้เองได้ครับ เชื่อง
ค่ะ โอ
อ่า อ่ะอันนี้ก็จะเป็นแดงท้องขาวเหมือนนำโชค
้ ค่ะ
บอกได้เลย นี่ครับ
เหมือนนำโชคนะคะเนี่ยค่ะ
นี่ อันนี้ก็หนึ่งเดือนเหมือนกัน
ค่ะ
แดงท้องขาวขอขอเทียบกับนำโชคได้ไหมครับว่าพอโตแล้วจะเป็นยังไงอะครับ
<laughs> โตแล้วจะเป็นยังไงเหรอคะนะเอาพี่นำโชคมาโชว์หน่อย
อันนี้จะเป็นแบบนี้ <laughs>
นี่เออวันนี้นำโชคเป็นอะไรอ่ะ
ดูดิเหรอ
ใช่วันนี้นำโชคไม่นำโชคจำกันไม่ได้แล้วเหรออ้าวไปอีกแล้ว
อันนี้ อันนี้อยู่ที่ราคา
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย ครับ
อ่านี่
ถ้าเป็นสีแดง
ค่ะ สีแดงนี้ก็คือหนึ่งพันแปดร้อยค่ะ
ใช่ครับ อ่า แล้วก็จะมีเป็นตัวเล็ก
ตอนแรก ตอนแรกเราคิดว่าจะไม่เจอไซส์เล็กแล้วนะวันนี้ยังเจอนะ
มัน มีครับ แต่ว่าช่วงนี้มันไม่ใช่ฤดูราคามันก็จะประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นไซส์นี่ อ่า อันนี้สองสัปดาห์
โอ้อันนี้เล็กมากเลยอ่ะ
น้องป้อนนม
ค่ะ
สี สีแดงท้องขาว
โอ้ย วันนี้เจอเล็กด้วยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ถ้าอย่างเงี้ยไซส์อย่างงี้จะเลี้ยงเชื่อง
ค่ะ
ลืมตาหรือยังครับเนี่ย
อ่า ตาเพิ่งเปิดครับ
<laughs>
เปิดแล้วแต่ว่าจะเปิดยังเปิดไม่หมด
เอาตาเพิ่งเปิด
เพิ่งจะเริ่มเปิด
ค่ะ
อันนี้ตัวละพันสอง้
โอ พันสอง
ก็ราคาต่อรองได้ครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าทางบ้านอ่าสั่งซื้ออะครับผมไม่ทราบว่าสามารถส่งได้ไหมครับประตู
ค่ะ
ส่งส่งได้ครับ
ขนาดนี้
ถ้าไซส์อย่างนี้เดี๋ยวก็เราจะป้อนนมให้
ค่ะ
แล้วก็จะแถมพวกอุปกรณ์มาให้ครับ ส่งวันเดียวก็ถึง
โอ้ไซส์นี้ส่งต่างจังหวัดได้เหรอคะเนี่ย
ได้ครับใส่ถุงผ้าแล้วก็เช็ดชู่ใส่ไว้ได้ ไม่ตาย
ค่ะ โอ้วันนี้เรายังเจอไซส์เล็กด้วยนะคะเนี่ย
ราคามันก็จะสูงนิดนึง
ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้จริงๆไม่ใช่ฤดูของเขานะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ถ้าอย่าง
เขาจะมีมากช่วงไหนนะคะ ที่จะเริ่ม
เดือนเมษาครับ
ค่ะ เมษานะคะ ก็จะเริ่มมากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีมาเข้ามาบ้างนะคะ
และ มีเรื่อยๆครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นกระรอกเผือก
ค่ะ
อ่ะอันนี้
อันนี้ไซส์กี่เดือนคะเนี่ย
อันนี้อันนี้ก็หนึ่งเดือนเหมือนกันครับแต่เป็นพันธุ์ภูเขาตัวเขาจะใหญ่หน่อย
ค่ะ
อุ้มได้เลยครับ
ขึ้นมือไหมลูก ขึ้นมือไหมลูก
เอามือลูบๆเขาจะนิ่ง
อ๋อขึ้นมือไหมลูก
กระรอกพวกนี้จะชอบให้อุ้ม
ค่ะ
อยู่กับมือแล้วจะนิ่งแบบนี้ครับ
ค่ะ นี่
ถ้าอันนี้ตัวสามพันห้า
นิ่ง ค่ะ
อ๋อดูสิครับสวยมากเลยอ่ะ
อ่าอันนี้เป็นพันธุ์ภูเขาตัวเขาจะใหญ่กว่าเวลาใหญ่กว่านำโชคนะเวลาโต
ค่ะ ใหญ่กว่าน้ำโชคอีกเหรอคะ
ใช่ครับอายุหนึ่งเดือนเท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นพันธุ์ภูเขา
นี่ไง นำโชค
ตัวจะใหญ่
วันนี้นำโชคซนอ่ะ แล้วไม่ให้จับด้วย
<laughs>
เกิดอะไรขึ้นน่ะ วันนี้ นำโชคจำกันไม่ได้แล้วเหรอ อ่า นั่นไงขึ้นละ เมื่อกี้ชวนขึ้นไม่ขึ้น ตอนนี้ขึ้นแล้ว
แล้วก็มีเป็นไซส์อย่างนี้ครับ
ค่ะ
อ่าเทาภูเขาเหมือนกันแต่อันนี้แต่อันนี้เดือนครึ่ง
อ่า มาดูเทาภูเขาต่อนะคะเนี่ย ค่ะ
อันนี้คือเขายังไม่ได้ผัดขนขนเขาจะฟูตัวจะใหญ่
ค่ะ ค่ะ ไปละนำโชค
อย่างนี้ก็ตัวละสองพัน
ค่ะ
ใส่โซ่เล่นได้เลยครับไม่กัด
เชื่องทุกตัวไหมคะเนี่ย
เชื่องครับถ้าถ้าว่าจะเป็นที่ว่าแบบไม่คุ้นก็จะเป็นพวกนี้ครับเป็นพ่อแม่พันธุ์
ค่ะ อ๋อ ถ้าถ้าไซส์นี้ไม่ไม่เชื่องแล้วนะ
อันนี้สามเดือน
ค่ะ ไว้เตรียมเป็นพ่อแม่พันธุ์
กระรอกเผือกใช่ครับจะใส่กรง
ค่ะ
แล้วก็มีอันนี้กระรอกเผือก
อันนี้ ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย
ตัวผู้ครับ
ค่ะ
อันนั้นเจ็ดร้อย
อ่า ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นี้ก็คือจะเจ็ดร้อยใช่ไหม
ครับผมเจ็ดร้อย
ค่ะ
ถ้าอันนี้ยังเป็นลูกกระรอกอยู่นะแต่แค่ว่าเขาตัวมันใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างนี้แปดเดือน
โอ้นี่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เป็นเทาภูเขาเหมือนกัน
ค่ะ
อ่าตัวละแปดร้อยคู่ละพันห้าครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ต้องซื้อไปเข้าคู่นะครับรอประมาณอีกสามเดือนเขาก็จะผสมพันธุ์จะได้ลูก
ค่ะ อายุเท่าไหร่ผสมพันธุ์กันคะเนี่ย
แปดเก้าเดือนช่วงนี้แหละผสม
ค่ะ
ถ้าช่วงนี้เขาก็จะผสมแล้ว
ค่ะ
ถ้าอย่างอันนี้ยังว่าว่าอันนี้ยังเล็กอยู่แค่สามเดือน
อันนี้สามเดือนนะคะเนี่ยค่ะ
ครับผมเป็นกระรอกเผือก
เท่าไหร่นะเจ็ดร้อยเหรอเนี่ย
ครับผม
ค่ะ ไม่หันหน้าเลยกระรอกเผือกนะคะนี้ค่ะ
ถ้าถ้าอย่างตัวใหญ่ก็สามารถส่งได้เหมือนกันครับ
ค่ะ
เออที่ว่าแถมอุปกรณ์การเลี้ยงด้วยอะครับคือแถมอะไรบ้างอะ
จะ จะเป็นพวกอ่าเป็นหลอดป้อนพวกสร้อยแล้วก็แบบปลอกคอให้ครับถ้าว่าลูกค้าสั่งซื้อนะ
อ๋อ
จับได้อุ้มได้ครับ
ว่าไงตัวนี้
อุ้มได้เลย
มา มา มาขึ้นมา
โทษนะครับ พวกนี้ถ้าเวลาเล่นกับเขาต้องเอามือประกบแล้วมันจะนิ่ง
อ๋อ ค่ะ
กระรอกพวกนี้จะติดกับมือ ถ้า
อันนี้เท่าไหร่นะตัวเนี้ย
อันนี้พันแปดครับ
พันแปดนะคะเนี่ยค่ะ
วิธีเล่นวิธีเล่นกับเขาจะจะให้เขานิ่งก็คือเราเลือกที่ไซส์มันกินเองได้แล้วก็สองสามารถจับได้รูปเล่นได้ครับแล้วมันจะติดกับเรา
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้คือหนึ่งเดือนสีเขายังไม่เปลี่ยนจะเปลี่ยนประมาณหกเจ็ดเดือนเขาจะเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
หกเจ็ดเดือน
นี่ไงเหมือนนำโชคนี่ไง วันนี้เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่ค่อยให้จับเท่าไหร่อ่ะ
วันนี้ วันนี้ วันนี้ขี้เกียจไม่ค่อยไม่ค่อยออกมาเล่นเลย
เออวันนี้ไม่ทำงานไม่ออกเล่นเลย นี่ไงขึ้นละ เมื่อกี้ไม่ยอมขึ้นนะ ว่าไงนำโชคอืม
นี่กรณีที่ว่ากระรอกมันมันจะกัดได้อะครับมัน
อ่า
ด้วยเหตุผลอะไรอะครับ
อ่ามันจะมีอยู่สองแบบคือ เราไปจับสัตว์อย่างอื่นมาแล้วก็ถ้าเป็นบางตัวเขาจะผิดกลิ่น
อ๋อ
กับ
พิษกินน่ะเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> ดูตัวนี้สิคะ
กับกับสองที่เราเราจับไปบีบท้องเขาเขาหายใจไม่ออกเขาถึงจะกัด
ค่ะ อ่าค่ะ อ้าวนำโชคมาแล้ว อันนี้นี่
อันนั้นแดงสมิงครับผม
แดงสมิงเหรอเนี่ย อายุเท่าไหร่เนี่ยแดงสมิง
อันนี้แปดเดือน
ค่ะ ราคาราคานี้
เท่ากันครับแปดร้อย
ค่ะ ถ้าเป็นไซส์เหมือนว่าทำพันธุ์นี่คือเจ็ดแปดร้อยเหรอประมาณนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าถ้าไซส์เล็กก็คือจะราคาสูงขึ้นมา
ถ้าไซส์เล็กถ้าไซส์ถ้าเป็นแดงสมิงหนึ่งเดือนก็อยู่ประมาณสามพันห้าครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วตัวนี้นะคะเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับถ้าเป็นไซส์ใหญ่ตัวละแปดร้อย
ค่ะ ค่ะ
หมวดนี้คือด
อันนี้คืออะไรนะคะเนี่ย
อ่าดำชนครับ
ดำ
ชน
ดำชน
ครับของกระรอกของจังหวัดชลบุรี
ค่ะ อ๋อ ตัวดำทั้งหมดเลยนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แดงดำนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นดำล้วน
ดำล้วนเลยนะคะ อายุเท่าไหร่เนี่ย
ถ้า อันนี้แปดเดือนเหมือนกัน
ค่ะ ราคาประมาณเท่าไหร่น้องหาน
อันนี้ผมเปิดอยู่ปล่อยไปสามพันห้าครับ
ค่ะ โอ
ถ้าว่าเป็นลูกมันก็มีครับแต่ว่าลูกมันก็อยู่ประมาณหกพันห้า
้ ค่ะ ค่ะ
ไซส์ไซส์ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
ค่ะ เขาหายากไหมอะถ้าสีดำอย่างเงี้ย
ถ้าหน้าชุกๆก็อาจจะมีแต่มีไม่เยอะเท่าพวกนี้ครับ
ค่ะ จะมีน้อยกว่าทั่วไปพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ำแล้วแล้วยิ่งถ้าหน้าไม่ชุบนี่
ก็
จะ
ยิ่งยิ่งยิ่งแพงด้วย
รถเล็กจะแพง
จะจะแพงใช่ไหมคะนี้
ใช่ครับ
ค่ะ ตัวผู้หรือตัวเมียคะเนี่ยเนี้ย
อันนี้ตัวผู้ครับผม
ค่ะ
ถ้าว่าเป็นตัวเล็กอ่ะมีแต่ว่าถ้าถ้าสนใจสั่งก็สั่งไว้ได้แล้วก็มัดจำให้ได้ครับ
ค่ะ
หาให้ได้
อ๋อ น้องฮานก็ยังหาให้ได้นะคะนี้ค่ะ
ถ้าเป็นพวกดำชนแดงชนนะ
ค่ะ
หาให้ได้ครับ
ปกติไม่เคยเจอเลยนะเนี่ย เพิ่งเห็นวันนี้นะคะเนี่ย ใช่ไหม
ผมเคยเอามาขายอยู่ประมาณสองเที่ยวแล้วแต่เป็นลูก
ค่ะ อ๋อ แต่เป็นลูกใช่ไหม
ไซส์ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
เราอันนั้นลูกค้าเขาสั่งแล้วก็มัดจำมา
อืม
ถ้าอย่างนี้เขาก็มัดจำเหมือนกัน
ลักษณะเด่นเขายังไงเนี่ยคะ
เอ่อถ้าเป็นถ้าเราเลี้ยงมาจากตัวเล็กๆนะมันก็จะเชื่องเหมือนกับพวกนี้แล้วก็ตัวมันจะใหญ่กับพวกนี้เยอะเลย
ค่ะ ค่ะ คนเขานิยมไหม
แล้วก็จะฉลาด
คนเขานิยมไหมสีดำล้วนอย่างเงี้ย
อ่า มันแล้วแต่คนชอบถ้าถามว่าชอบไหมชอบคนก็นิยมเล่นกันเพราะหนึ่งตัวมันจะใหญ่สองมันจะเป็นสีเดียวกันดำตลอดไม่มีสีอื่นปน
แล้วแต่คนชอบใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ แต่มันก็จะหายากด้วยใช่ไหมคะนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะอ้าว
แอบ
หลบไปแล้ว
แอบแอบ
แอบเหรอคะ เล่นแอบไปแล้ว
ที่บอกนะครับของ
ค่ะ
rare item อะครับ
<laughs>
rare item มันก็จะมีราคา
ค่ะ
อัด
แต่ถ้าใครสนใจยังไงก็สั่งมาทางน้องฮานได้ใช่ไหมก็ต้องหาอ๋อ
ได้ครับ ยังพอมีอยู่
ยังพอมีอยู่นะคะนี้ค่ะ น้องฮานมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ไหมอะตอนเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ น้องฮานมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ เบอร์ที่สามารถติดต่อน้องฮานได้ก็คือเบอร์
อ่าศูนย์แปดสี่
ค่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์
ค่ะหลบ
สองแปดหนึ่งเจ็ดครับ
ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์โทรนี่แหละ
ค่ะ ดูสิคะเนี่ย
อืม
หลบไปแล้วก็เล่นนะคะเนี่ย มี Facebook ไว้ให้ลูกค้าติดตามไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีเป็นไลน์ได้เลยครับเป็นเบอร์โทร
ไม่มีนะคะ เป็น เบอร์เมื่อกี้ก็คือสามารถ
ไอดีไลน์
add ไลน์ได้ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่นำโชค
หิวหิว
หิวค่ะ กินกล้วยไหนบอกอิ่มแล้วไง
<laughs> ช่วงนี้เขาผัดขนเขาจะกินน้อย
<laughs> อ๋อ กินน้อยโอ้กิน
เขาจะห่วงเล่นมากกว่ากินไง
ค่ะ
เนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูลักษณะว่าว่ากระรอกผัดขนเขาจะเป็นแบบนี้
ค่ะ ผัดขนเหรอคะ
เนี่ยครับขนเขาจะเป็นสีชมพูแต่เวลาถ้าผัดขนเต็มแล้วเขาจะเป็นสีขาวนะท้องจะขาวแบบไม่มีชมพูปนอันนี้คือเขาถ่ายเหมือนเขาผัดขนเหมือนหมาแมวอะครับ
ค่ะ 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 ดูท่า <laughs> โอ้ยกำลังกินอยู่เลยมาแกล้ง
<laughs> แต่ผู้รู้เรื่องถ้าเลี้ยงจากไซส์เล็กๆเขาจะเชื่อง
ค่ะ อันนี้ก็เลี้ยงกันมาตั้งแต่เล็กอะนะคะ
ใช่ครับอันนี้ยี่สิบปีแล้ว
ค่ะ ยี่สิบปี ค่ะ
อายุไขก็คืออยู่กับการเลี้ยงดูใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับอยู่ที่เราดูแลเขาเลยครับ
ตอนนี้เขากินอะไรเนี่ย กล้วยอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ก็กินทุกอย่างแต่ว่าช่วงนี้จะกินน้อยเพราะว่าผัดขนเขาจะกินน้อยครับ
ค่ะ ค่ะผัดขน ค่ะ
จะเป็นเหมือนกันทุกตัวถ้ากระรอก
ค่ะ
สังเกตง่ายๆถ้าว่ากินน้อยคือเขาจะผัดขนนะไม่ใช่กระรอกป่วย
ค่ะ
มันจะกินอาหารน้อยจะห่วงเล่นมากกว่ากิน
ค่ะ
ก็คือ
<laughs>
อืม
ทางทางร้านน้องฮานก็คือเลี้ยงกระรอกที่เชื่องนะครับในการที่คนจะไปเลี้ยงต่อได้เลยนะครับ
ครับนอกจากนอกจากไซส์พ่อแม่พันธุ์จะซื้อไปเข้าคู่อันนั้นคือไม่เชื่องครับ
ค่ะ อ๋อ นี่ไซส์นี้ก็กำลังเล่นกันเลยนะคะเนี่ย
ไซส์นี้กำลังซนอย่างนี้คือฝึกตั้งชื่อได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งชื่อเรียกเขาก็รู้เรื่องใส่โซ่ปลอกคอเล่นได้เลย
<laughs> ค่ะ
รอโตอย่างเดียวอันนี้เลี้ยงมาจากแบบนี้
ค่ะ ตั้งแต่เล็กๆอย่างนี้กันเลยใช่ไหมคะเนี่ยเลี้ยงมา
กว่าจะมา ใช่ครับใช่ครับ เนี่ยป้อนนม
ค่ะ
ป้อนอาหารอย่างเงี้ยครับเขาจะเชื่อง เนี่ยป้อนอย่างอย่างนี้เลยครับ
ค่ะ
ป้อนทุกวัน
อันนี้ก็คือป้อนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็จะเชื่องเราใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ จับอย่างเงี้ยบ่อยๆกระรอกเขาจะชินกับคนมากขึ้นและสองมันจะคุ้นชินแล้วก็โตเร็ว
ค่ะ
ผิดกลิ่นเขาจะไม่กัด
อันนี้ให้กินกล้วยด้วยไหมคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นกล้วยปั่นกับซีรีแลกครับ
ค่ะ
ตัวจะโต ตัวจะอ้วนน้ำหนักจะไม่ตัวจะไม่เบา
ค่ะ นี่กินอย่างเดียวเลยค่ะ นี่คนนี้ไม่สนใจอะไรเลยกินอย่างเดียว
<laughs> กินทั้งวันแต่กินน้อย
คลิปนี้เราก็พาชมกระรอกกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย